รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชิงช้าสวรรค์วันนี้พบกับสุดยอดโชว์จากสุดยอดแชมป์ผู้ไม่เคยแพ้ใคร
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
และในช่วงชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ตื่นเต้นระทึกใจไปกับศึกสายเลือด ระหว่างสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยา จังหวัดนครราชสีมา
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย
คำว่าเอ่ยคำว่าแม่ส้นเท้าขึ้นไม่ได้เลย งั้นแม่อยู่ตรงไหนแม่อยู่ตรงปลายเท้าเหรอ
ปะทะกับโรงเรียนเมืองคงจากจังหวัดนครราชสีมา
ทุยจ้า ข้ามีน้ำ
ทุยเธอต้องมองควายไม่ใช่มามองทุยที่นี่ไม่ได้เพราะฉันโนทุย
และโรงเรียนที่ทำคะแนนได้สูงสุด ในรอบชิงแชมป์ประจำฤดูร้อนรอบเพลงช้า ได้แก่
ชิงช้าสวรรค์มาแล้วจ้า ตื่นเต้นเร้าใจไปพร้อมๆกันกับช่วงแรกชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ซึ่งตอนนี้เราได้2โรงเรียนสุดเก่งที่จะมาชิงแชมป์ประจำเทอมที่3ปี3กันแล้วนั่นก็คือโรงเรียนบ้านทุ่งกระโตนจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และโรงเรียนเทศบาล1วัดต้นสนจากจังหวัดอ่างทองครับ
ตอนนี้นะเป็นบรรยากาศการแข่งขันของปีที่ 3 แล้วเทอมที่
ค่ะ
3 นะคะ แต่วันนี้เราสองคนต้องบอกเลยว่าไม่มีการแข่งขัน
อ้าว
อ้าว ก็ให้น้องๆได้ไปเตรียมตัว เพราะมันเป็นรอบของการชิงแชมป์ประจำเทอมแล้ว
แต่คุณผู้ชมบอกอ้าวแล้ววันนี้จะไม่ได้ยินเสียงร้องหรอคะได้ยินเสียงร้องอย่างแน่นอนนะคะจะได้ชมภาพสวยๆความสามารถของเด็กๆอย่างแน่นอนค่ะ
ไม่ได้ยินค่ะ แล้วความสามารถนั้นนะคะเป็นความสามารถของน้องๆนะคะจากโรงเรียนที่มีดีกรีเป็นแชมป์ด้วย ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบน้องๆจากโรงเรียนเทศบาล 4 บ้านชุกลุ่มจากจังหวัดกาญจนบุรีกับบทเพลงเขียวเกี่ยวใจค่ะ
หนาวแล้วนะพี่จ๋าตันยิงสัญญายังจำได้ไหมหนาวจวนจะขาดใจกอดหมอนร้องไห้ หัวใจเฝ้า แต่รอ น้องคอยพี่อยู่นะเฮมันปีหน้า จะมาสู่ขอ น้องนั้นยังเฝ้ารอข้าวรวงชูช่อ เหมือนรอลมลวง ฝากใจไว้ กับเดือนให้ดาวคอยเตือนให้เดือน คอยห่วง น้องนั้นไร้คู่ควงลมหนาวพัดรวงเหมือนรวงที่รอเขียว ท้องฟ้ายังเกลื่อนดาวท้องนา ต้นข้าว ยังชูช่อเขียว น้องคอยพี่คนเดียวเห็นเดือนดวงเสียวเหมือนเขี้ยวคอยเกี่ยวใจ
เอาละค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
น้องไอ วันนี้เหมือนมาน้อยกว่าทุกวันไหม
<laughs>
เหมือนมีแบบ
แดนเซอร์
แดนเซอร์ 8คนอะไรเงี้ย
แดนเซอร์ 8
อะมาวันนี้ค่ะไม่มีการแข่งขันความรู้สึกที่มารายการชิงช้าสวรรค์นี่มันเปลี่ยนไปไหมคะ
เปลี่ยนค่ะ
เป็นยังไงลูก
ตื่นเต้นค่ะ
อ้าวตื่นเต้น
อ้าวไม่แข่งก็ตื่นเต้นนะแข่งก็กดดันนะ ทำไมมันตื่นเต้นล่ะลูก
เพราะเราต้องทำให้ดีค่ะ
อ๋อเพราะเราเป็นแชมป์แล้วว่างั้นผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะได้เป็นแชมป์ประจำเทอมไป
อ๋อ ดีกรีเนาะ
ก็มีคนรู้จักเยอะค่ะ แล้วก็ได้กินของฟรีด้วย
ได้กินของฟรีนี่ดี่นะ
แม ชอบอีตรงนี้แหละ
แต่ปกติเนี่ยโรงเรียนนี้พี่ส้มเราจะจำเขาได้แบบพวกเพลง
โจ๊ะโจ๊ะ
เร็วมีการเต้น
โอ้เต้นกันสะบัดสะบอมเลยอ่ะ
แต่วันนี้จะมาเป็นแนวแบบว่าเนิบๆเป็นแนวช้าๆหวานๆถนัดไหมคะจริงๆแล้วเพลงช้าเนี่ย
หวานหวาน
ถนัดค่ะ แต่ก็ยากเป็นบางคำค่ะ
เหรอคะแล้วเพลงนี้นี่ชื่นชอบเป็นพิเศษเหรอคะถึงเลือกมาหรือว่ายังไง
ชื่นชอบค่ะ
โอ้โหโน้ตรู้ดีใจตายเลยนะโอ
เนาะภูมิใจจัง้ อ่ะเห็นจุ๋ยจั่วมาแล้วบอกว่าปกติแล้วชอบเพลงเร็วเราจัดให้
ว่า อ้าว
คนที่บอกว่าเจอบ้านชุกกลุ่มเนี่ยต้องแบบ
โอ้ใครคิดถึงนี่ต้องรอเขาเลย
แดนแดนแดนหน่อยใช่เลย
ถ้าอย่างนั้นนะคะช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่นะคะแล้วช่วงหน้าค่ะมีเพลงเร็วมาฝากนะคะรับรองว่าไม่ทิ้งลายนะคะเทศบาล4บ้านชุกกลุ่มอย่างแน่นอนสักครู่เดียวค่ะ
มีเพลงเร็วมาฝาก
ส่วนตอนนี้ไปหากับมุกสั้นตลาดสดกันก่อน ตอนนิทานพื้นบ้าน
แต่งร้านแต่งร้าน
อะไรของแกเนี่ยฉันยุ่งอยู่นะนี่
มานี่มานี่นั่งก่อนเดี๋ยวมีนิทานจะเล่าให้ฟัง
โอ้โห มันใช่เรื่องไหมเนี่ยมันใช่เวลาจะเล่านิทานไหมน้องขาเลือกไปก่อนเลยนะคะ
มีนิทานพื้นบ้านจะเล่าให้ฟัง
อ่ะเล่ามา
กาละครั้งหนึ่ง มีกระเบื้อง มีซีเมนต์มีหินอ่อนมีปาเก้มีไม้กระดาน จบ
จบอะไรของแก
อ้าว เมื่อกี้บอกว่าไงมีนิทานพื้นบ้านจะเล่าให้ฟังถูกไหม
อะไรของแก เออ
ก็ที่เล่าไปเนี่ยพื้นบ้านล้วนๆไม่มีผนังไม่มีหลังคาเลย
เสียเวลาขายของดีกว่า
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า ชุดเครื่องนอนโตโต้ ไดมอนด์บลูผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด ผลิตภัณฑ์ TOA ยาเพียแคม สบู่เบนเน็ต เชฟโรเลตเทรลเบเซอร์ ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
เอาละค่ะกลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์อีกครั้งนะคะกับช่วงนี้ค่ะชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ กับบรรยากาศของปีที่3เทอมที่3นะคะอย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่นะคะว่าวันนี้ไม่มีการแข่งขันใดทั้งสิ้นค่ะแต่มีโชว์จากน้องๆที่เป็นสุดยอดของรายการของเรานะคะนั่นก็คือแชมป์ประจำเทอมที่2ปีที่3ค่ะโรงเรียนเทศบาล4บ้านชุกกลุ่มจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะผ่านไปแล้วค่ะกับบทเพลงอันไพเราะเลยทีเดียวนะคะเคียวเกี่ยวใจแต่ว่าดีกรีของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเอ่ยชื่อเทศบาลสี่บ้านชุกกลุ่มเนี่ยโอ้โห
ค่ะ ใครๆก็จำลีลาเพลงเร็วเขาได้
โจ๊ะถึงโจ๊ะ
ตีลังกาบ้าง
เจ้าแม่เพลงแดนเลย
ฉีกขาบ้าง
โอ้โห
โอ้โห แล้วลงจังหวะเป๊ะๆๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
คือเรียกว่าคุณผู้ชมเนี่ยเป็นแฟนคลับเขาเนี่ยน่าจะจำได้อย่างแน่นอน วันนี้ค่ะก็เลยมีอีกหนึ่งโชว์นะคะ เป็นเพลงแนวน่ารักสดใส
โจ๊ะโจ๊ะแน่
เข้าทางเขาอย่างแน่นอนเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ไปพบกับโรงเรียนเทศบาล 4 บ้านชุกกลุ่มจากจังหวัดกาญจนบุรี กับบทเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรค่ะ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปก็มันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแกล้งปลอมทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรโคทางเราเอ๋ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ย ใจคงขาดวิวหากเธอโดนตีพอมีมือดีฉบไป รักแรกของฉันมีรู้ไม่อีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังงี้ไว้ก่อนแหละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
อยากจะยกมือไหว้สักหลายหลายรอบเลย โอ้
ไหว้ไปแล้ว
จริงๆอ่ะ
เก่งมาก
นี่จะบอกว่าเราไม่สามารถเลยนะเราซ้อมก็ไม่ได้อย่างนี้นะ
ไม่เลยอ่ะ ไม่ได้
ไม่ไหวเนาะ
ไม่ไหวอะกระดูกกระเดี่ยว
เอาแค่ท่อนเดียวนี่ก็แบบไม่ไหวแล้วกระดูกไม่เข้าที่แล้วอะ
ไม่คือตอนนี้โรงเรียนเทศบาล4บ้านชุกกลุ่มเนี่ยเหมือนมืออาชีพนะจีว่าหลายคนเนี่ยโตไปเป็นมืออาชีพได้เลยนะ
ไม่เหมือนนะพี่ว่าเป็นมืออาชีพไปแล้ว
มืออาชีพไปแล้วไอ
ซ้อมมาเป็นอย่างดีเลย
โชว์เนี้ยเป็นเพลงเร็วเลย ถนัดไหมคะ
ถนัดค่ะ
ยากง่ายยังไงเพลงนี้
น่า
ยากค่ะ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มีเสียงสูงเยอะค่ะ
เสียงสูงเยอะแล้วซ้อมหนักไหมคะกว่าจะมาโชว์
ค่ะ ซ้อมหนักค่ะ ซ้อมต่อท่าวันเดียวจบค่ะ
ฮะ
โอ้โห
ซ้อมหนักแต่ต่อท่าวันเดียวจบ
นี่หนักเหรอวันเดียวจบ
เฮ้ยต้องบอกว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่แบบเราจำฝังใจแล้วรู้สึกว่าเขาแบบมี
ได้ใจเนาะ
จุดดีคือเรื่องของเพลงเร็วและแดนเซอร์เนี่ยเนาะแล้วน้องไอก็ร้องเพลงแบบว่าเดี๋ยวนี้แบบพัฒนามากๆเลยอ่ะใครเป็นแฟนคลับของโรงเรียนนี้นะคะต้องติดตามชมเลยตอนนี้เทอม3แล้วเรากำลังจะได้แชมป์และรองแชมป์แล้วนะคะในสัปดาห์หน้าเนี่ยเหลืออีกเทอมเดียว
ค่ะ เทอมเดียวได้ละ
น้องไอก็จะกลับมารวมถึงโรงเรียนอื่นๆด้วยนะคะ
แข่งขันรอบสุดยอดแชมป์ละ
โรงเรียนอื่นๆ ที่เห็นน้องไอนี่ก็ห้ามหยุดพัฒนานะ
โอ้ไม่ได้เลย
นี่เขาเป็นหนึ่งในตัวเต็งเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าโรงเรียนอื่นๆอยากจะมาแข่งขันก็ต้องพัฒนาตัวเองค่ะวันนี้นะเก่งเก่งเก่งกันมากๆเลยนะเอาแต่บทเพลงที่สนุกสนานนะคะแถมยังมีความหวานมาด้วยมาให้พวกเราอย่างนี้ก็ต้องรับทุนการศึกษาเลยค่ะจากมาม่าชุดเครื่องนอนโตโต้จักรยาน LA และก็ผลิตภัณฑ์ TOA 10,000 บาทค่ะ ต้องขอขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนเทศบาล4นะคะบ้านชุกกลุ่มจากจังหวัดกาญจนบุรีมากๆเลยค่ะสัปดาห์หน้าค่ะปีที่3เทอมที่3ชิงแชมป์แล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดแต่ช่วงนี้ค่ะพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกับชิงช้าสวรรค์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สัปดาห์หน้ามาสนุกและลุ้นกันต่อกับความน่ารักสดใสของน้องๆทั้งสองโรงเรียนในรอบ battle ครับ
พบเธอครั้งแรกละเมอนึกรักเธอทันใด ไม่ใช่แฟนแต่เป็นแค่เพื่อน รูปคนเหมือนตาปลอ
ส่วนตอนนี้ได้เวลาหากับมุกสั้นตลาดสดตอนผู้หญิงประเภทไหน
โอ้โห คนเรานะมันเห็นใจกันแค่นี้แหละนะซื้อเป็นขวดเดียวหรือไงไม่คิดจะซื้อฝากเพื่อนบ้างเหรอ
ไม่ได้ของฟรีไม่มีในโลก
มีสิแป๊บหนึ่งสิเราก็เล่นอะไรกันก่อนเผื่อฉันจะได้กินฟรี
ได้เลยถ้าอย่างนั้นน่ะมาสนุกกันแน่วันนี้
ฉันทายเลยนะผู้หญิงประเภทไหนเอ่ยที่มีความต้องการสูง
คำถามมันยังไงยังไงอยู่นี่แต่ร้านทะลึ่งปะเนี่ย
บ้านะ คำถามฉันไม่ได้ล่อแหลมนะ ไม่ทะลึ่งด้วย
ตอบว่า ผู้หญิง วัยทอง
แกว่าใช่ปะเนี่ย
ใช่ปะล่ะ
ผิด ผู้หญิงที่มีความต้องการสูงเฉลยก็คือผู้หญิงเตี้ย
ยังไม่บอกเลยว่าผู้หญิงเตี้ยมีความต้องการสูงได้ไงและกินได้ไงอ่ะ
ผู้หญิงเตี้ย ผู้หญิงเตี้ยร้อยละร้อยก็มีความต้องการสูงไม่มีใครต้องการเตี้ยหรอก